สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอังโอเคนะคะ ที่เพจฟอร์ดแต่งหล่ออังโอเคจัดให้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อังก็พามาดูรถแต่งหล่อๆอีกแล้วค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น XLT ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เป็น New Gen Ford เลยนะคะ แล้วก็แต่งได้หล่อมากๆค่ะ เดี๋ยวอังจะพาไปดูนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็หล่อแค่ไหนค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น XLT นะคะ แรงม้านะคะเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็แต่งอะไรกันบ้างเนี่ยจะพาไปเจาะทีละจุดเลยนะคะ เริ่มที่ฝากระโปรงด้านบนเลยนะคะ ฝากระโปรงด้านบนเนี่ยจะเป็นทรง scoop fish นะคะ แล้วก็ทำเป็น two-tone สองสีค่ะ มาพร้อมกับโลโก้นะคะ เป็นรูปแรดแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็ทำให้ดูโดดเด่นเนาะ แล้วก็ดูเขาเรียกว่าอะไรอะโลโก้มันดูแบบแข็งแรงอะเนาะ เป็นรูปแรดค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบอ่า Raptor v6 นั่นเองค่ะ เป็นกระจังหน้า Raptor ตัวใหม่เลยนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นโทนสีดำค่ะนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟค่ะ ก็เป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็เป็นรูป C-Cam นั่นเองนะคะ ในส่วนไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกเป็นไฟตัดหมอกอัจฉริยะค่ะนะคะ เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นั่นเอง ในส่วนของคางด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ คุมโทนสีขาวทั้งด้านหน้าเลย ชุดครอบไฟอังใส่ให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็นี่เลยใส่เป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นลายแบบมีหมุดค่ะ จริงๆแล้วเรามีให้เลือกหลายลายมากๆนะคะ ถ้าพี่ๆอยากได้แบบไหนก็แจ้งมาได้เลยนะคะ คันนี้ยกอยู่ที่ สอง นิ้วค่ะนะคะ แล้วก็ใส่ก้อนหนุนไปนั่นเอง สอง นิ้วนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ ปีกนกเป็นปีกนกเดิมค่ะ ซึ่งปีกนกที่เราให้ไปเนี่ยค่อนข้างใหญ่และดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยเสริมหล่อนะคะ ด้วยล้อแม็กค่ะอ่าเป็นยางนะคะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า ค่ะ อาร์ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ offset เนี่ยลบอยู่ที่ สี่สิบสี่ ลายแม็กเป็นลายยอดฮิตเลยค่ะ หล่อมากๆเลย ในส่วนของแก้มข้างนะคะ ก็คือเขาเปลี่ยนมาใหม่นะคะ ก็จะเป็นทรงแบบนี้เลย ออกแนวเมกานั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นสีดำแบบนี้นะคะ บอกเอ่อเขาเรียกว่าบอกถึงเครื่องยนต์นะคะ อันนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนั่นเองค่ะ ในส่วนของอ่ากระจกมองข้างเนี่ยเขาก็มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยโอเค แล้วก็นี่เลยสติกเกอร์ค่ะด้านข้างนะคะ อันนี้ลูกค้า request มาว่าอยากได้สติกเกอร์แบบนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยสามารถเลือกได้หลายแบบมากๆนะคะ แบบที่อังแถมให้เนี่ยก็มีถึง สามสิบหก แบบเลยนะคะ คุณพี่พี่ๆสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากได้แบบไหนเนาะ แล้วก็ เบ้ารองมือจับใส่ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็กันสาดใส่ให้แล้วเนาะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะคะ เป็น rack อ่าเขาเรียกว่า rack หลังคานะคะ เป็นยี่ห้อท็อปสุดเลย ยี่ห้อ Hamer นั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าหล่อมากๆนะคะ แล้วก็นี่เลย บันไดข้างนะคะ เป็นยี่ห้อ Hamer เหมือนกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นชุดเหล็กตัวท็อปสุดเลยทั้งคันเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ด้านหลังค่ะ ก็จะเป็น roll bar นะคะ เหล็กของ Hamer เช่นกันนะคะ เขาก็จะมีไฟส่องกระบะหลังด้วยนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าไฟเบรกเนาะ ไฟเบรกด้านหลังด้วยนะคะ อีกหนึ่งจุดนั่นเองนะคะ แล้วก็เสริมหล่อนี่เลยนะคะ กันฝนได้นะคะ ขนของที่แบบเขาเรียกว่าถ้าไม่อยากให้โดนแดด โดนลม โดนน้ำอะไรพวกนี้นะคะ ก็นี่เลยค่ะ roller เขาเรียกว่าอะไรนะ roller shutter เนาะ อันนี้เป็นยี่ห้อ Hamer เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะคะว่าประมาณไหน นี่เลย อันนี้จะเป็นรีโมท อันนี้จะเป็นรีโมทนะคะ ก็สามารถกดได้ง่ายๆเลยค่ะ อันนี้ก็เปิด อ่า ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเปิดไอ้นี่ให้ดู นี่ประมาณนี้ นี่เลยค่ะ ก็กดได้เลยนะคะ อยากให้เข้าไปประมาณไหนก็กดได้นะ แล้วก็ความพิเศษของเขานะคะ ก็มีไฟด้วย ตรงนี้สามารถเปิดไฟได้เลยค่ะ เขาปรับได้สามระดับเนาะ ไฟก็จะประมาณนี้ค่ะ อ่า อันนี้ก็กดปิดได้เลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ สะดวกสบายก็กดปิดได้เลย เอาอังกดผิด <laughs> อังไปกดปิดไอ้อังไปกดเข้า นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ สะดวกสบายมากๆ เพราะว่าเรามีรีโมทให้แล้วนะคะ เป็นยี่ห้อ Hamer นั่นเอง ด้านหลังนะคะ ที่ฝาท้ายเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ฝาท้ายกระบะเนาะ ก็จะอันนี้จะมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นไฟเบรกนะคะ แล้วก็อันนี้ใส่ครอบกระบะท้ายนะคะ ตรงนี้ด้วย ก็เป็นเฉดสีสีดำนะคะ ให้เข้ากับตัวหนังสือด้านหน้าที่เป็นกระจังด้านหน้าเนาะ ฟอนต์ให้เข้ากัน แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยค่ะนะคะ อันนี้เขาเพิ่ม option ขึ้นมาเนาะ อ๋อ ไม่ได้เพิ่มมีอยู่แล้ว <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็นี่เลย อันนี้มาจากโรงงานนะคะ ก็ประมาณนี้ ไฟท้ายนะคะ ก็เป็นทรงแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายไม่ได้ใส่แบบครอบเนาะ อ่ะ อันนี้เราก็ตามที่ลูกค้า request เลยนะคะ อยากได้แบบไหนอังก็จัดให้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเนาะ ว่าประมาณไหนนี่เลยนะคะ ด้านในก็ XLT เนี่ยเขาจะเป็นเบาะผ้าค่ะนะคะ แล้วก็ข้างในเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ หก speed เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ แล้วก็มีสั่งคำสั่งเสียงได้ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ ปรับ เอ่อ เขาเรียกว่าเครื่องเสียงได้ที่ที่เชื่อมต่อกับหน้าจอได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบ Cruise Control ด้วยนะคะอืมแล้วก็เป็น cruise start แล้วนะคะ ในส่วนของ XLT หน้าจอนะคะดิจิตอลเป็นจอ แปด นิ้วนะคะ ในส่วนของหน้าจอ อ่าอันนี้นะคะจะเป็น Sync โฟร์ เอ นะคะรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็ เป็นแบบไร้สายแล้วนะคะ เป็นแบบ Wireless นั่นเองนะคะ แท่นชาร์จนะคะ ก็ชาร์จได้เลยนะคะ วางแล้วก็ชาร์จได้เลยไม่ต้องเสียบสาย แต่ถ้าเกิด เครื่องไหนที่ไม่รองรับเนี่ย เราก็มีสายเสียบให้นะคะ ประมาณนี้เลย <laughs> ถ้าพี่ๆนะคะที่สนใจรุ่น XLT นะคะ ตอนนี้อังมีพร้อมส่งมอบเลยนะคะ แล้วก็อยากแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถปรึกษาได้เลย อยากได้แบบไหนแต่งประมาณไหนนะคะ มีงบเท่าไหร่คุยกันได้เลยนะคะ ที่เพจ ฟอร์ด แต่งหล่ออังโอเค <laughs> มีสับสนนิดนึง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านิดนึง โอเค ถ้าพี่ๆนะคะ อยากได้ก็โทรหาอังได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด ค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ สามารถโทรหาอังได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ โอเค คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อังด้วยนะคะ อังโอเค ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ